อ่าครับผมครับ สวัสดีครับผม kunman เกม Channel นะครับผมตอนนี้แล้วก็อยู่กับเกม Shopping Mall Manager Simulator นะครับผมก็สำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว Simulator นะครับผมจำลองสถานการณ์ชีวิตนะครับผมเราจะได้รับบทบาทนะครับผมเป็นเจ้าของพื้นที่ร้านค้านะครับผมอ่าเราจะต้องทำการสร้างนะครับผมตั้งแต่ตลาดนัดเล็กๆนะครับผมแล้วก็ให้คนมาเช่าพื้นที่ของเรานะครับผมเก็บตังค์ไปเรื่อยนะฮะจนกระทั่งสร้างเป็นห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่กันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมอ่าเกมนี้ก็เป็นเกมเพิ่งออกมาใหม่นะครับผมแล้วผมก็จัดมาแล้วครับผมมาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับผมว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับผมพี่ก็ได้ว่านะครับผมถึงกับต้องปลีกตัวนะครับผมจากการบริหารโรงแรมนะครับผมมาบริหารร้านค้าดีกว่าครับผมมากดที่ New Game กันเลยปั๊บ มาแล้วจ้าโอ้โห เกิดมาก็มาอยู่ที่ทะเลทรายแล้วให้ตายเถอะ เจ้าคุณปู่นี่ขยันสร้างกิจการให้เรามาทำจริงๆเลยให้ตายเถอะคนมันบ้านรวยก็อย่างนี้แหละครับผมอ่านี่อะไรในป้ายรถเมล์ห้างๆเหรออ่าก่อนอื่นนะครับผมเขาบอกเราทำอะไรทำลายสิ่งของนะครับผมประมาณห้าชิ้นนะครับผมเหมือนกับว่าบริเวณพื้นที่ตรงนี้นะครับผมจะเป็นพื้นที่ของเราทั้งหมดเลยนะเนี่ยบริเวณที่มีรั้วกั้นตรงนี้แหละครับน่าจะใช่นะส่วนข้างนอกน่าจะเป็นของคนอื่นนะครับผมเราอาจจะต้องเก็บตังค์ซื้อนะเนี่ยอ่ะว่าแล้วก็กดอะไรครับผมกด คิว ใช่ไหมปั๊บกดทำลายฮะ ได้เลยจ้าทำลายสิ่งของห้าชิ้นนะฮะ ปึ๊บโอเค นี่เอาแค่ห้าชิ้นกันนะครับผมผมขี้เกียจ <laughs> โอเคชวบเอ๊ะเดี๋ยวกันนะเราน่าจะต้องทำร้านค้าแถวๆนี้ก่อนนะครับผมปั๊บนี่อ่ะ นี่ทุบไปเลยอ่ะชวบแป๊บ นี่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วยนี่ปั๊บเราจะเริ่มจากตลาดนัดเล็กๆกันเลยนะครับผมบริเวณแถวนี้อ่าไหนดูสิตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย อะโจนี่ปึ๊บ ปึ๊บอุ้ยมีรถเมล์มาด้วยครับผมเอ้ยจะมีลูกค้ามาหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวดูสิเออเหมือนกับว่าเขาไม่จอดครับผมเฮ้ยให้ตายเถอะเอ้ยทำไงได้ครับผมป้ายรถเมล์แล้วมันห้างนะครับผมอ่าว่าแล้วนะผมเขาบอกแล้วสร้างในส่วนของออฟฟิศนะครับผมแล้วก็วางในส่วนของพื้นฟลอร์นะครับผมประมาณสี่ใช่ไหมเวลาก็จัดไปเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะพื้นฟลอร์สี่เหรอเอาเล็กๆก็พอแล้วครับผมออฟฟิศไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ด้านหน้าละกันอ่าเป็นพื้นที่ด้านหน้าออฟฟิศนะฮะนี่ปุ๊บสี่อ่าแชวบ ประมาณนี้แล้วก็วางกำแพงหกนะครับผมนี่อันนี้จะเป็นกำแพงของออฟฟิศเรา ปึ๊บ ปึ๊บ นี่อะไรประมาณนี้ดีกว่าเออ เอาวางไปก่อนครับผมแล้วค่อยทำลายทิ้งนะฮะอ่ะ ปึ๊บเอาให้มันตามเงื่อนไขก็ก่อนนะเรื่องของเรื่องอ่ะแล้วก็ ทำเป็นหลังคานะครับผมหลังคาอีก ปึ๊บสี่อ่าหลังคาสี่นะครับผม นี่เกมนี้เราสามารถที่จะสร้างแบบใหญ่โตเป็นห้างสรรพสินค้าได้เลยนะฮะโอเคเรียบร้อยฮะนี่คือออฟฟิศของเราแต่ว่าผมไม่ชอบแบบนี้ครับผมผมชอบแบบเปิดโล่งนะเพราะฉะนั้นเราต้องทุบนะฮะทุบตรงนี้ออกตูมนี่ ปั๊บนี่เวลาเราอยู่ในออฟฟิศนะครับผมเราจะได้แบบมองเห็นนะครับผมสองด้านนะฮะไอ้ตรงนี้ก็ต้องทุบออกเพราะว่าเดี๋ยวเราทำเป็นพื้นที่การค้าขายนะครับผมบริเวณตรงนี้เว้ยอ่าเราจะได้ดูแลตลาดนัดของเราได้นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นออฟฟิศส่วนกลางของเรา กำหนดพื้นที่ออฟฟิศของเรานะครับผมโอ้ได้เลยได้เลยกำหนดพื้นที่ออฟฟิศเหรอมาต้องไปที่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็กำหนดพื้นที่ออฟฟิศนะฮะ อ่าตรงไหนเป็นทางเข้าออฟฟิศเราดีเราจะมีคนมาติดต่องานนะครับผมก็ต้องมาเข้าทางนี้ใช่ไหมปุ๊บอันนี้ก็คลิกขวานะครับผมอ่านี่เข้าด้านนี้แล้วก็นี้ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ออฟฟิศเราทั้งหมดเลยสีม่วงนี้นะฮะก็วางในส่วนของเตียงนะครับผมแล้วก็คอมพิวเตอร์นะฮะอ่าเตียงและคอมพิวเตอร์นี่ไงเขาแถมมาอยู่แล้วโอ้โหแรกๆก็ต้องนอนในออฟฟิศก่อนนะครับผมเรียกได้ว่าอนาถามากๆฮะ เฮ้ยนอนหลังเคาน์เตอร์ตรงนี้ดีกว่าเออหันหน้ามาตรงนี้นี่แล้วก็คอมพิวเตอร์เฮ้ยผมว่ามันจะต้องมีนี่ป่าวะมีตรงมีโต๊ะสักตัวดีกว่ามั้ยผมว่าแต่ว่าเรามีเงินอยู่แค่พันเดียวเท่านั้นนะฮะมีเงินอยู่แค่พันเดียวก็ผมต้องใช้ประหยัดก่อนอ่ะเอาคอมพิวเตอร์วางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็ สั่งซื้อโต๊ะมาสักตัวดีกว่าอ่าเดี๋ยวนะเราต้องใช้อะไรบ้างครับผมสำหรับในการทำตลาดตลาดของเราผมจะทำแบบตลาดนัดก่อนเลยนะครับผมแบบกลางแจ้งก่อนเลยอันดับแรกนะฮะเนี่ยโซนด้านหน้านี่เราจะขายของแบบตลาดนัดแบบเป็นเล็กๆเล็กๆเล็กๆนะครับผมส่วนด้านหลังผมจะเริ่มขยายนะครับผมเป็นห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่นะถ้าเรามีตังค์นะอันนี้เราอาจต้องใช้บล็อกเยอะนะครับผมเออเราต้องปูราดยางก่อนเลยอันดับแรกนะครับผมไปที่คอมพิวเตอร์นะฮะปั๊บแล้วก็สั่งซื้อฟอร์มาหนึ่ง สอง สาม สี่เฮ้ยเสียตังค์ทั้งนั้นเลยเนี่ยฟอร์เนี่ยทำเล่นไป เอาเป็น สี่แผงก็แล้วกันเนาะสี่แผงก่อนแล้วก็อยากได้ประตูกระจกครับผมประตูกระจกร้อยหนึ่งเหรอเอ้ยต้องใช้ระดับห้าดาวขึ้นไปเฮ้ยอันนี้มีตังก็ซื้อไม่ได้นะเนี่ยต้องเล่นไปเรื่อยครับผมเขาต้องการดาวสี่ดาวนะตอนนี้เรามีแค่สองดาวครับผมดูดิอยากจะได้ประตูกระจกแบบนี้ฮะโอ้โหทำไมอ่ะเอ้าประตูช่องแบบนี้ก็ไม่ได้ด้วยเหรอโอ้ยมันต้องเล่นไปเรื่อยๆครับผมเพื่อที่จะปลดล็อกสิ่งก่อสร้างพวกนี้ป่ะโอ้โหมีเสาแบบโรมงโรมันด้วยนะแล้วก็มีพื้นหญ้าด้วยนะเล่นเพื่อปลดล็อกไปเรื่อยโอเคได้เลยครับผมออเดอร์มาก่อนแล้วกันเอาแค่นี้แค่นี้อ่ะพื้นที่ออฟฟิศแล้วก็เป็นประมาณนี้แล้วกัน เฮ้ยผมลืมไอ้นี่ว่ะลืมโต๊ะทำงานปะโถมันต้องมีโต๊ะทำงานเด็กเฟอร์นิเจอร์ นี่โต๊ะทำงานออฟฟิศเอามาหนึ่งตัวต้องมีเก้าอี้ไหม เก้าอี้มาหนึ่งตัวแล้วกันครับผมขำๆห้าบาทก็อืมมันก็แพงไปปะสำหรับคนเริ่มต้นนะครับผม อันนี้หนึ่งร้อยเฮ้ยเอาแค่นี้อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าอันนี้ถูกกว่าครับผมอ่าโต๊ะเริ่มต้นครับผมยี่สิบห้าบาทก็พอแล้วนี่ไงรถมาส่งของอ๋อเขามาส่งแบบนี้เลยโอ้โหโยนกันแบบนี้เลยอ่านี่ได้บล็อกมาสี่บล็อกนะฮะ มาแล้วก็สั่งของใหม่สั่งของใหม่แป๊บหนึ่ง สั่งของใหม่จ้าไปที่เฟอร์นิเจอร์ก่อนเขายังไม่ให้เราซื้ออ่ะโอ้ตกลงนี่เราต้องอยู่แบบนี้ใช่ไหมโอเคครับผมอย่าแบบนี้ก็แบบนี้นะฮะ อ่ะอันนี้เป็นตลาดนัดละก่อนอันนี้ก็น่าจะเป็นพื้นที่ด้านหน้านะฮะ ปูราดยางก่อนเดี๋ยวกันตลาดนัดเราต้อง อย่างดีขายยังไงวะมันต้องหันหน้าชนกันเดเออมันจะดูเท่ๆโอเคสี่แป้งแล้วก็กำหนดพื้นที่อ่าเดี๋ยวกันนะเป็นพื้นที่การค้าขายนะครับผมอันนี้ปะ อ่าอันนี้เป็นทางเข้าปุ๊บปุ๊บทางเข้า อ่านี่ครับผมแค่นี้ก็พอแล้ว อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของทางเดินด้านหน้านะครับผมตลาดของเรานะฮะเรียบร้อยจ้าแล้วก็ทำการซื้อ bus station นะครับผมทำการซ่อมแซมนะฮะไหนดูซิไปที่คอมพิวเตอร์ซิ มันอยู่ที่ระดับดาวเว้ยถ้าระดับดาวไม่ถึงนะก็ซื้อของไม่ได้นะเฮ้ยนี่ไงออเดอร์ได้ละ อ๋อมาอยู่ที่รถขนส่งด้วยถ้ารถขนส่งมาอยู่ระหว่างทางมันก็ไม่สามารถที่จะมาส่งของให้เราได้นะนี่ไงมาละต้องให้คันนี้มันกลับไปก่อนเว้ย ผมจะเอาเก้าอี้มาวางไว้ตรงนี้นะฮะออฟฟิศเรา นี่มามามาส่งของยังมาแล้วจ้าปึ๊บนี่เฮ้ยต้องติดฟงติดไฟด้วยเนี่ยเออไม่งั้นแบบมืดตึ๊บเลยนะ อ่านี่ส่งของสองชิ้นครับปึ๊บเอาเก้าอี้มาก่อนแล้วก็อันนี้ อันนี้เป็นโต๊ะครับผมมาวางก่อนนี่โต๊ะทำงานอันไหนด้านหน้าด้านหลังวะเนี่ยอ่าเรียบร้อยนี่คือเก้าอี้อ่ะอันนี้เอาไว้ให้ลูกค้านั่งแล้วกันเราไม่นั่งครับผมเรานอน <laughs> อ่ะ เออเฮ้ยมันวางมุมเฉียงไม่ได้ว่ะทุกอย่างมันคือแบบมันต้องสมมาตรหมดนะฮะเห็นไหม มันวางแบบอิสระไม่ได้หรือว่ามันได้วะไม่ได้นะ ไหนลองกด space กด shift กดอะไรสักอย่างสิไม่ได้ครับผม โอ้อย่างนี้มันก็ทื่อสิครับผมเออมันก็ทื่อเด เวลาการตกแต่งร้านเราก็ดูทื่อเลยครับผมอันนี้เราสามารถที่จะกดทำลายได้นะฮะปุ๊บกดทำลายแล้วก็อันนี้ โน้ตบุ๊กแล้วก็วางไว้ตรงนี้ ปึ๊บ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 เฮ้ยทีอย่างนี้มุมเฉียงได้เห็นไหม เออนี่ อันนี้เป็นโน้ตบุ๊กไว้ทำงานเรา นี่ ปึ๊บฮ่าอันนี้คือสำนักงานของเรานะครับผมโอ้โหโคตรอนาถาเดี๋ยวนะก่อนอื่นปุ๊บให้เราไปซื้อป้ายรถเมล์ใช่ไหมอ่าไหนดูซิป้ายรถเมล์ปึ๊บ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 อยู่ตรงไหนเอ่ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เฮ้ยนี่ไงอันนี้คือการขายที่ดินครับผมอันนี้คือที่ดินเรานะครับผมในตอนแรกนะอันนี้เท่าไหร่หนึ่งพันบาทครับผมอ๋อฝั่งนี้ สามพัน โอ้ข้างบน ห้าพัน เลยอะทำไมที่ก็เท่ากันทำไมมันยิ่งแพงจังวะเฮ้ยใช่ไหมที่ดินก็ตารางเท่ากันนะครับผมแต่มันแพงขึ้นแพงขึ้นนะครับผมทำไงได้ครับผมอันนี้ไงนี่ไงล่ะป้ายรถเมล์ครับผมอ่ะกดบายมาเลยจ้าพอมะเหลือเงินอยู่สองร้อยอ่ะอันนี้ไงเขาทำการซ่อมแซมแล้วเดี๋ยวเราต้องหาคนนะครับผมเข้ามาติดต่อนะครับผมเช่าพื้นที่ใช้สอยของเรานะฮะเราต้องติดระบบไฟด้วยเด็ใช่ไหมเออมันไม่มีระบบไฟเนี่ย ปุ๊บไหนผมอยากจะได้ระบบไฟก่อนนะครับตอนนี้เอาเป็นระบบไฟแบบไม่ง่ายก่อนแล้วกันนะฮะอ่าไปที่ไลท์นะฮะเอาเป็นไฟแบบไฟติดผนังอันนึงแล้วก็ ไฟสาธารณะโอ้โหไฟสาธารณะตั้งห้าร้อยเลยเหรอแพงไปปะเนี่ยดูดิ ไฟขนาดใหญ่ตั้งห้าร้อยแล้วถ้าเป็นไฟเพดานล่ะแป๊บหนึ่งนะฮะไปที่ construction อันนี้เป็นไฟแบบเพดานนะฮะเฮ้ยหรือว่าเราจะซื้อแบบนี้ดีฮะอันนี้เขาจะมีไฟให้เราปะเนี่ยเหมือนจะมีให้เราด้วยนะ เจ็ดสิบห้าบาท อืมเจ็ดสิบห้าบาทอันนี้ดูสวยกว่านะอันนี้ดูสวยกว่า แต่มันจะมีไฟเปล่าเนี่ยมันเหมือนกับมันจะมีไฟนะเอ้ยก็เจ็ดสิบห้าบาทนะนี่ก็สวยนะเออราคาเท่ากัน ลองซื้อมาก่อนสองแล้วกันเนาะปุ๊บปุ๊บอ่ะเนี่ยฮะสองร้อยห้าสิบครับผมตังค์ไม่พอโอเค <laughs> ลดไปก่อนอันนึงแล้วกันเอาออฟฟิศแล้วก่อนครับผมอันเดียวเออ ปุ๊บ จะต้องมาติดตรงนี้นะฮะนี่ตรงนี้ตรงนี้ อ่า รอมาส่งก่อน ปุ๊บแล้วก็กดทำลายตรงนี้ก่อน โถนี่เป็นไงนะทำลายได้ มาแล้วครับรถมาส่งแล้วโอ้โหค่อนข้างที่จะมืดหน่อยนะครับผมในช่วงแรกๆนะ อันนี้ปึ๊บเดี๋ยวเราเก็บตังค์เช่าแผงได้นะผมค่อยมาตกแต่งใหม่นะฮะ อ่ะปึ๊บไม่เห็นจะมีไฟโอ้มันมีแค่แสงสว่างโล่ๆครับผมแต่มันไม่มีไฟจริงๆอะฮะ เพื่อเพื่ออะไร เสียเงินเสียทองเปล่าๆครับผมอ่ะก่อนอื่นนะครับผมเราต้องไปหาผู้เช่าก่อนเลยครับผมอันดับแรกเดี๋ยวเราไม่มีเงินใช้นะฮะไหนไปดูที่ตรงนี้สิ อ๋อนี่ไงอันนี้เป็นพื้นที่การใช้สอยของเรานะครับผมที่เรามีอยู่นะ อ่าปุ๊บอันนี้ร้านเช่าครับผมอุ้ยผู้เช่าเยอะเหมือนกันนะไหนดูสิ มีทั้งขายปลาขายผักนะครับผมสิบแปดตารางเมตรอะ <laughs> แม่มันมันช่างเล็กเหลือเกินครับผมพื้นที่ขายปลาหรือขายผักเอาเป็นอะไรดีเอาแฮมเบอร์เกอร์ก่อนดีกว่าไหมโหนี่ต้องใช้พื้นที่ใหญ่อยู่ อันนี้ขายผักน่าจะขายได้อยู่นะขายผักสงสัยต้องขยายพื้นที่ให้สักหน่อยไว้แล้วก็มาขายแฮมเบอร์เกอร์นะฮะเออขายปลาขายผักเหรอ ไหนดูสิ ขยายให้หน่อยนึงแล้วกันอ่ะขยายให้หน่อยนึงแล้วกันนะครับผม ปึ๊บกดไปที่ คิว อ่านี่ remove ได้ครับผมอันนี้ได้สองโซนเลยนะเนี่ย เออได้สองโซนเลย เออขายใกล้ๆกันครับผมขายผัก เออเราทำเป็นสองโซนดีกว่าว่ะ อ่าปุ๊บอันนี้ก็หันมาทางนี้แล้วก็ตรงนี้ อีกโซนหนึ่ง โอเคได้ขายของสองโซนเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นทางเข้าแล้วก็มาขายตรงนี้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเอาประมาณดีกว่าครับผม จะได้แบบมีลูกค้าสองคนนะครับผมเก็บเงินสองเท่านะฮะ ไหนดูสินี่เรามีสองแปลงแล้วตอนนี้ อ่าเอาเป็นร้านขายปลากับขายผักแล้วกันนะเออเอานี่ดีกว่าครับผมขายผักร้านหนึ่ง นะแล้วก็ ขายปลาดีไหมขายปลาเอออันนี้เอาปลาร้านหนึ่งครับผม ทีนี้ก็รอลูกค้ามาติดต่องานนะฮะเอ้ยเมื่อไรจะมีลูกค้ามาติดต่องานแล้วกันช่วงนี้รู้สึกว่า <laughs> ต้องการเงินนะฮะเฮ้ยเราสั่งไอ้นี่ดีกว่าสั่งไฟมาติดตรงนี้หน่อยครับผมออฟฟิศเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เออเดี๋ยวมันจะไม่สว่างอะนะไปที่เฟอร์นิเจอร์ light นะฮะเอานี่ครับผมดูแล้วหนึ่งร้อยบาทผมยอมเสีย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามีลูกค้ามาแล้ว อ่ะมีคนมาติดต่องานปะเนี่ย ไม่เห็นจะมีเลย อ่านมาครับผมนี่สินค้ามาส่งแล้วผมว่ามันต้องรอให้ถึงเวลากลางวันก่อนหรือเปล่ามันถึงจะมีลูกค้ามาติดต่องานนะฮะ มาแล้วจ้าปรื๊ดรถส่งของ อ่านี่โอ้โหส่งของกันแบบนี้เลยทำไมมันช่วยจังเลยนะฮะบริการที่ไหนเนี่ยอ่าดูเด้ตรงกลางเขาก็มีไฟด้วยแต่ว่ามันไม่ได้ผลเว้ย เนี่ยบ้านแล้วมันเป็นการติดแบบสมมาตรอีกแล้วอ่ะเห็นป่ะเนี่ย เนี่ยมันไม่สามารถที่จะติดแบบข้างผนังได้ทำให้เกิดเฉดอะไรเงี้ย อันนี้เหมือนผีหลอกเนี่ยถ้าติดแบบนี้อ่ะติดก็ติดไป ปุ๊บนี่ฮะเห็นป่ะเหมือนผีหลอกเลยเออ <laughs> สวัสดีคุณลูกค้าต้องการอะไรหรือเปล่าครับผมต้องการให้ช่วยเหลือเรื่องอะไรหรือเปล่าเนี่ยนี่ทุกลูกค้าเดินมากลางคืนนี่แบบโอ้โหน่ากลัวเลยนะเนี่ย ก็นี่ไงผมก็ดิวแล้วไงดิวลูกค้าไปสองราย เออเดี๋ยวกันนะต้องรอก่อนปะงั้นผมเข้านอนก่อนแล้วกันไม่มีอะไรทำครับผม นี่วันแรกก็ผมผ่านไปนะฮะติดลบแน่เลยตังเราอุ้ยเหลือยี่สิบห้าบาทแค่ยังโหด มา รอลูกค้ามาติดต่อซื้อร้านก่อนนะครับผม เอ้าไอ้ตายเถอะตลาดนัดแล้วก็เปิดมานานแล้วทำไมไม่มีคนมาเช่าสักทีวะเนี่ยเอ้ยสงสัยจะเจ๊งอ่าในระหว่างนี้แล้วก็ไปนี่ก่อนแล้วกันครับผมไปทำลายพวกขยะก่อนแล้วกันว่างๆครับผมจะทำตัวให้มันว่างนะฮะ นี่เอ้ยอันนี้ปะอันนี้ต้องทำลายปะ นี่ทำลายซะ ปึ๊บนี่เดี๋ยวเราจะต้องทำการเปิดร้านห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่บริเวณตรงนี้นะฮะชอบแพบ มา โจ๊ะทำลายก่อนมายังอุ้ยอุ้ยมีคนมาเช่าร้านแล้วสวัสดีครับผมคุณลูกค้าต้องการมาเช่าร้านเลยครับผมนี่เชิญเลยเชิญเลยครับผม นี่นะครับผมมีแผงตรงนี้นะครับผมมีอยู่สองแผงนะอ่าไหนดูกันสิอืมได้ข่าวว่าเขามีตลาดมาเปิดใหม่แถวนี้นี่อ่ะอันนี้จะขายอะไรครับผม อ่าเดี๋ยวสิอ๋อนี่เป็นร้านขายปลาแล้วครับ
Hi. Everything going according to plan?
ผม ค่าเช่าอยู่ที่อ่าสามจุดเก้าสามเหรอครับผมอืมไหนดูสิลองต่อรองหน่อยดิสามจุดเก้าสามเหรอ สาอุ้ยเราเอาสี่ครับผมเจ้าสี่ผมเจ้าสี่อ๋อมันต่อรองได้แต่ว่ามันต้องแม่นนะครับผมต้องเก่งปังย่าหน่อยนึงนี่ได้สี่เว้ย อ่ะเอาไว้ล่ะแอปเซตไปเด
Bye.
บังคับเช่าอ่ะเออ ตั้งร้านยัง ปึ๊บโอ้ตั้งกันแบบนี้เลยอ่ะแล้วคุณล่ะครับ อ่า
Everything going according to plan?
อ๋อเขาจะเช่าประมาณ สามเหรียญนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวก็มันต้องต่อรองก่อนเว้ยเราต้องได้สิ่งที่ดีที่สุด ฮึบชะ อาจารย์เกือบเกือบ
Bye.
มาครับผม นี่ขายผักขายปลา เออเอาทำไมไม่หันหน้าไปทางถนนแล้วครับผม เฮ้ยลูกค้าอยู่ตรงถนนนะครับผมจัดระเบียบร้านไม่ค่อยดีครับผมแปลว่าเราหันผิดทางนะเนี่ย เราหันผิดทาง ทำไมไม่หันหน้าไปทางนู้นล่ะครับผมเอออย่าลูกค้ามาอ่ามาละมาละอ่าขายปลาผมขอดูก่อนนะครับผมไหนปลาได้คุณภาพหรือเปล่าตลาดเราต้องมีของมีคุณภาพนะครับคุณผู้หญิง อ่าขายมั่วๆไม่ได้นะเดี๋ยวผมขอดูก่อนดิอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อเป็นมันฝรั่งหอมแดงอ๋อเขาขายผักทั่วไปครับผม เอ้ามีขี้เมาเดินมาด้วยเว้ยเอาเชิญครับผมลูกค้าเรื่องผมจะเมาผมก็มีเอ้ยแต่ก่อนใจเย็น ผมต้องคอยคุ้มครองให้กับผู้ขายของเรา แกเป็นโจรที่กระจอกมากๆเลยนะมีปัญญาขโมยของแต่ไม่มีปัญญา ซื้อรถมาเหรอ กระจอกจริงๆเลยตายเถอะขโมยของมาแล้วมารอรถเมล์ <laughs> ปัญญาอ่อนชิบป่งเลยอ่ะปั๊บวันหลังต้องเตรียมการให้มันดีกว่านี้นะเว้ยคุณโจร อ่าเดี๋ยวกันนะผมต้องทำมือเปล่าใช่ไหมอ๋อแล้วก็เอาของไปคืนร้านไหนครับผมที่โดนขโมยของเมื่อกี้ครับผมร้านคุณเปล่า
Take care.
ขอบคุณค่ะโอ้โหร้านนี้บริการดีจริงๆเลยโอ้โหไม่เป็นไรครับผมอ่าเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้วอ่ะ อ่าเป็นไงครับผมขายดีไหม ไหนดูสิคุณขายดีหรือเปล่าอ่ะโอ้เลยไม่
Everything going according to plan?
สามารถที่จะเก็บเงินเขาได้นะฮะอ่ะ
Bye.
ปั๊ อ๋อนี่เขามาซื้อของละ เอาอันนี้เมาเมาไอคนนี้น่าสงสัยสุดครับผม
The meat is fine. I'll be back.
เออแล้วลูกค้าคนอื่นเราสามารถที่จะทุบหัวได้ไหม หวด เฮ้ยไม่ได้เว้ยไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้โอเคครับผมโอ้ทิ้งขยะมั่วซั่วแบบนี้ได้ไงคุณลูกค้าอ่าปั๊บเก็บขยะตามครับผมนี่เราต้อง ดูแลความสะอาดให้กับตลาดของเราด้วยนะฮะ นี่นี่นี่โอเคโอ้ยตามป้ายรถเมล์นี่อย่างรกด้วยวะ
Meat is fine.
มามามา
I'll be back for more.
อย่างน้อยเราต้องเก็บดาวให้ได้ก่อนครับผมเก็บดาวให้ได้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยมันมีคนไอ้หนุ่มหน้าใหม่มาแป๊บหนึ่งเต็มกับไม้กระบอง นี่ดีนะครับผมที่เราทำป้อมไว้ตรงนี้นะฮะป้องกันนะครับผมตลาดของเราจะมีคนลักขโมยอ่านี่ทำไมทำท่าทำเหมือนทึนทึกอย่างนั้นล่ะครับผม ไหนดูซิ ถ้าวิ่งผ่านมาตรงนี้ผมพัวสวนเลยครับผมโค้ชไลน์ อ่ามาเด้มาเด้เตรียมหวดเตรียมหวดเตรียมหวดเลยครับผม <laughs> อ่ากล้าเปล่ากล้าเปล่าไม่กล้า บอกเลยครับผมผมวางแผนมาอย่างดีครับผมนี่คือป้อมยามของเรานี่เอง
Vegetables here.
เออทำไมอ่ะทำไมไม่มีผักคะน้าขายอ่ะ ให้ตายเถอะมันไม่ได้เรื่องเลยจริงอ่ะ
The meat is fine.
ผมขอซื้อปลาห้าบาทครับผมปลาห้าบาท
I'll be back for more.
ไอ้บ้าเอ้ยปลาห้าบาทไม่มีเหรอเนี่ย อ่ะมาห้าบาทอะไร ของเขาออกทะเลไปไกล
The meat is fine. I'll be back for more.
ซื้อห้าบาทอะไรไม่รู้เรื่องเลย อืมบัดส้มจริงเลยปลาห้าบาทไม่มีอ่ะโอ้แต่ว่าซื้อของมาอยู่นะ นี่ นี่นี่อ๋อทำเป็นเตะโทรศัพท์แต่ไม่มีโทรศัพท์แค่อะไรเนี่ยแม่ทำเป็นแกล้งคุยโทรศัพท์แต่ไม่มีโทรศัพท์ครับผมทำไมเราตัวเตี้ยกว่าชาวบ้านวะในเกมนี้แป๊บนึงเราเผลอกดหมอบปะเนี่ย ฮะสังเกตนะฮะเรามันตัวเตี้ยกว่าคนอื่นเลยอ้าว รู้ว่าคนนี้มันสูงวะ คนนี้มันก็สูงวะมันก็สูงกว่าไม่เท่าไหร่แต่มันดูสูงสูงสูงมากๆเลยเออ อ่าปุ๊บเอาลูกค้าลงมาแล้วครับผม เชิญครับ เอ้ยก่อนอื่นกองกองลูกค้าก่อนกองลูกค้าก่อน กองอ่านี่แปลว่าไอ้นี่ไอตัวลักขโมย <laughs> นี่เป็นการกองลูกค้าก่อนเข้าตลาดครับผมเหยียบมันเลยครับผมลูกพี่นั่นแหละฮะเอามันไปด้วยเอาตาลุงคนนี้ที่ขโมยของเมื่อกี้ป่ะเนี่ย กองก่อนกองลูกค้าก่อนโอเค นี่เป็นไงกองลูกค้าก่อนเข้าตลาดฮะอย่างโหด อ่านี่นี่ นี่เราอยู่ป้อมยามแบบนี้สบายอยู่แล้วเอาเฮ้ยเมื่อไหร่จะครบหนึ่งดาวสองดาวสักทีครับผมผมจะได้ซื้ออย่างอื่นสักที เอ้ยเดี๋ยวผมเก็บขยะก่อนแป๊บหนึ่งอ่านี่ไม่ได้ครับผมตลาดเรามันต้องสะอาดนะครับผมตลาดถูกหลักอนามัยไม่มีหนูสักตัว อ่ายังไงจะซื้อปลาห้าบาทหรือเปล่า ผมไม่ซื้อหรอกครับคุณผู้หญิงอืมแถวนี้ดีจริงๆเลยมีตลาดสดขายปลาด้วยอ่ะโอ้ตลาดสะอาดได้คุณภาพนะครับผมมาตรฐานจากกทมนะฮะนี่แล้วก็เก็บขยะก่อนนะแจ๊ชึบชึบ ชึบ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 เฮ้ยผมว่าเรามีตังค์ต้องขยายเนี่ยไอ้นี่นี่แอบปลอมตัวเป็นฮอทดอก นี่ไอ้สองตัวนี้ร่วมแก๊งกันเหรอ ต้องกองก่อนไหมเดี๋ยวผมรอดักดีกว่าเออผมไม่อยากจะตีมั่วนะฮะอีไส้กรอกเนี่ยไม่กลับบ้านอีกนะ เดี๋ยวมันต้องมีคนขโมยเชื่อไหม อืม ต้องกองผมถึงบอกมันต้องกองก่อนฮันนะฮันนะอย่านะอย่านะ อย่านะวิ่งมาปุ๊บผมหวดเลยนะจะบอกให้โอ้ไม่มีเหรอ ไม่มี อ๋อโอเค ดีมากดีมาก มาเยี่ยมครับ นี่ใครจะกล้าขโมยก็ผมผมยืนถือไม้อยู่อย่างเงี้ยฮะ เชิญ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  อืมมีขยะไหมมีขยะไหม อย่านะอย่านะอ่าปุ๊บเก็บก่อนผมต้องหาซื้อเสาไฟฟ้ามาใส่ตรงนี้ว่ะ เออแต่ว่าเรามีเงินอยู่แค่ยี่สิบห้าบาทก็ผมต้องรอเก็บตังค์ก่อนนอนก่อนได้ไหม อืมปุ๊บนอนไม่ได้นะครับผมต้องรอปิดตลาดก่อน อ่าไปแล้วครับผมตาแก่กับไอตัวไส้กรอกไปแล้วอันนี้ตาแก่คนนี้แหละฮะฮะคนเดิมเลยปะ เอ็งอีกแล้วเหรอ ฉันรู้ว่านายมาเพื่อสิ่งไหน ฮะเดินเร็วๆแบบนี้มาวิ่งมาหวดหวดปัว หวดเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะแม่นด้วยเป็นไงล่ะฉันรู้ว่านายต้องการอะไร อ่านี่อันนี้จากร้านขายผักนะครับผม อ่าคุณพี่ครับผมผมเอาของมาคืนให้ครับผม
Have a great day.
ขอบคุณนะคะคุณสุด หล่อเออไม่เป็นไรครับผมมันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วครับผม
Safe travels
<laughs> อ่าครับนี่ฮะ นี่เฮ้ยวันหลังต้องกองลูกค้าให้ดีนะครับผมอ่าว่าไงตาแก อืมหวดก้นหวดก้นอุ้ยคนนี้โอ้โหสวยนี่นางแบบปะเนี่ยเออเดี๋ยวก่อนเก็บขยะก่อนนะฮะ จึ๊บมา เก็บขยะก่อน โอ้โหแล้วกว่าเลเวลจะขึ้นนะฮะดูเดผมนอนได้ยังเนี่ยผมง่วงนอนแล้วนะตอนนี้ยังนอนไม่ได้ครับผมบอกคุณยังนอนไม่ได้ครับผม แม่ค้าบอกฉันไม่ได้นอนแกก็ไม่ได้นอนหรอก อ่ายี่สิบเอ็ดนาฬิกาเข้าไปแล้วนะมึงยังขายของกันอีกเหรอวะเนี่ยผมต้องหาไฟมาติดให้แม่ค้าแล้วนะครับผม เออ ต้องจัดไอ้นี่ใหม่ปะ อืมมันรู้สึกว่าหันหน้าหันหลังแบบไม่ค่อยไม่ค่อยสวยงามเลยเราอาจจะต้องซื้อกระเบื้องนะผมมาปูตรงนี้แล้วก็ให้เขาหันหน้าขายมาทางนี้นะมันไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่ครับโหยี่สิบเอ็ดนาฬิกายังยังมีคนมาซื้อของอีกเหรอเดี๋ยวก่อน กองลูกค้า อืมคนไหนไอ้นี่เดินจังก้าเนี่ยเดินจังก้าเนี่ยเตรียมหัวนะไหนในสี่คนนี้แล้วก็ผมมันต้องมีตัวร้ายอันนั้นนั่นโอ้โหใส่สูทผูกไทอือหืออุ้ยวืดด้วยแค่ หวดไปเด้ หวดไปเด้เออไหน ขโมยจากร้านขายผักร้านขายผักนี่มันมีแล้วมันทำไมมีแต่คนขโมยของวะเฮ้ย อ่าครับผมคุณแม่ค้าขายผัก
Hope you found everything you needed.
นี่ขอบคุณค่ะวันหลังก็ดูแลหน่อยดีๆหน่อยโอ้โหอะไรให้ลูกค้าขโมยของสองรอบสามรอบ ไหนปึ๊บปิดได้ยังครับผมร้านค้า ปึ๊บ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  โอ้ยปิดได้แล้วครับผมอ๋อมันปิดตอนห้าทุ่มเว้ย มา ใช่ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเก็บตังค์กัน ไหนดูซิ คะแนนรวมป๊าบป๊าบ เรียบร้อยจ้าไปเก็บเงินก่อน สวัสดีครับผมแม่ค้าวันนี้มีเงินจ่าย ไหม
Everything going according to plan?
อ่า จ่ายมาครับผมขอบคุณมากนะฮะ feedback เป็นไงบ้างอ่ะเขาบอกว่าลูกค้าเราดีมากเลยอ่ะครับโอ้โหนี่สิบเจ็ดต่อสิบนะครับผมคะแนนนะฮะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม แม่ต้องถาม feedback นะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย เอาอีกแล้วไอตัวขโมยอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนตามก่อนไอเราก็ถาม feedback อยู่ลุงนี่ก็ลูกหลานไม่ดูแลเลย ขโมยของชาวบ้านแบบนี้ไม่ดีนะครับผมร้านขายผักอีกแล้วเหรอ อ่ะ
Time.
เดี๋ยวก่อนนะร้านขายผักนี่
Safe travel.
มีอะไรปะเนี่ย
Come back anytime.
จ้างหน้าม้ามาขโมยเปล่า <laughs> มีมีการจ้างหน้าม้ามาขโมยด้วยนะ โอ้โหเฮ้กล้ามใหญ่
Awesome.
เฮ้
They've got fresh vegetables here.
ปาดอย่างใหญ่เลยอ่ะกล้าม เอ้ยแต่แต่เดินท่าแปลกๆนะเนี่ยเออ อ่ะเก็บขยะก่อน แชวบ ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บปึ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 ๊บโอเคตอนนี้เรามีเงินเฮ้ยผมยังไม่ได้เก็บตังค์อีกร้านเลยนี่หว่าใช่ไหมเออโมเดลถาม feedback ลูกค้าอยู่นะฮะสวัสดีครับผมคุณแม่ค้าเป็นไงบ้างครับ
Hi. Everything going according to plan?
อ่าเก็บตังค์ด้วยครับ take money มีเงินแล้วก็ผมร้อยเจ็ดสิบ เราต้องสร้างพื้นที่การขายเพิ่มขึ้นอีกนะฮะผมต้องไปสั่งกระเบื้องมาเพิ่มนะครับผมสั่งปูนมาเพิ่มเอามาอีกสองบล็อก มาสี่ดีกว่า สี่บล็อกไปเลยตังค์พอไหมโอ้ยไม่พออ่ะมันอนาถาขนาดนั้นเลยวะแค่กระเบื้องยังไม่พอเลยเอามาสองบล็อกก่อนเออปุ๊บ นี่ อ่ะเอาอีกละ หวดไปเซ่หวดไปเซ่หวดไปเซ่ อ่ะอีแม่ค้าขายผักอีกแล้วมึงฮะ
Safe.
มึงดูแลร้านหน่อยดีๆโอ้โหอะไรวะเนี่ย ลำบากคนอื่นนะ
Safe travel.
ตายละ ไหนไหนไหนเราต้องหา <laughs> นี่เรากะจะเปิดตลาดนัดจริงๆเหรอเนี่ย อ่าเดี๋ยวนะมันทำไมมันหันหน้าไปทางนั้นน่ะอันนี้เรา เราหันทางนี้ได้ไหม เราต้องเปิดยังไงวะเปิดอย่างเงี้ยเหรอ จึ๊บเอาวางไปก่อน ปึ๊บปึ๊บเราต้องไปดูที่การขาย
The meat is fine, I'll be back for more.
อันนี้ ยิงอันนี้คือหันหน้าเข้ามา ทางนี้ใช่ไหม
The meat is fine, I'll be back for more.
เอออันนี้เราหันมาทางไหนเนี่ยแป๊บหนึ่งเราหันไปทางนู้นดีกว่าเออลองดูลองดูอย่างเงี้ยได้อีกแปลงหนึ่งครับผมมันจะได้หันแบบหน้ามันแบบสวยๆนะฮะ เดี๋ยวค่อยจัดใหม่แล้วก็ไปหาลูกค้านะครับผม อ่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนรอก่อนรอกองลูกค้าก่อน มาหวดก่อนเลยครับผมอันดับแรก อืมอืม หวดใครใคร ใครมาขโมยของโอเคครับผมผ่านผ่าน <laughs> มาถึงหวดก่อนเลยฮะอ่ะปั๊บ นี่เก็บก่อนเก็บก่อน เฮ้ยเป็นไงครับผมตลาดเรามันปลอดภัยอยู่แล้วครับ นี่ ก็คือเรื่องของเรื่องครับผมคนพัฒนาเกมอ่ะคือไอ้ตัวไหนที่มันเป็นโจรนะเราสามารถที่จะทำ damage กับมันได้ไงเออแต่ว่าอะไรที่เป็นแบบลูกแง่ไหมอย่างเงี้ย เนี่ยคนไหนที่เป็นคนสุจริตนะมันไม่สามารถทำ damage ได้อะเออเราสามารถที่จะกองได้เลยครับผมเวลาลงจากรถมันก็หวดพัวเลยฮะเออโอเคเดี๋ยวเรามาหาหาคนขายของคนใหม่ดีกว่าครับผม business นะฮะเรามีที่อยู่หนึ่งแปลงนะครับผม อ่าเอาร้านไหนดี มันต้องมีร้านขายผ้าปะมีขายผักขายมันฝรั่ง เฮ้ยแฮมเบอร์เกอร์นี่ต้องการเท่าไหร่เนี่ยสองคูณสองนะครับผมพื้นที่ใหญ่อยู่นะ ขายผักมีแล้วเราเอาขายขายผ้ามาดีกว่าเออนี่ขายผ้าอ่ะเชฟมา เชิญครับเชิญครับต้องจัดร้านใหม่อะฮะเดี๋ยวก่อนนะ เราต้องไล่เขาออกก่อนปะ ฮะ น่าจะต้องไล่เขาออกก่อนปะแล้วก็จัด
Hi, everything going according to plan?
พื้นที่ใหม่อะเออ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งให้เขาขายไปก่อนให้เขาขายไปก่อนเฮ้ยเฮ้ยลุงคนนี้เดินไวๆ
Goodbye.
มาผมรอหวดเลย
Catch the thief!
นั่นไง หวดนี่เป็นไงล่ะแม่อีร้านขายผักอีกแล้วสินะฉันรู้ อ่ะปั๊บ
Get fresh meat here.
นี่ไง
Thanks for stopping by.
ขอบคุณเป็นครั้งที่หนึ่งร้อยค่ะ <laughs> ถุย ไม่มันก็ อะ อะไรอ่ะอ๋อนี่เขามาติดต่ออ๋อนี่คุณคุณยายขายผ้าเหรอครับผม
Business going?
อ่าฉันก็แค่อยากจะขายผ้าเอาหน้ารอดเฉยๆนะ เท่าไหร่เนี่ยสามสิบห้าบาทแล้วครับผมต้องมีการต่อรองกันหน่อยนะคุณยายอุ้ย
Safe travels and happy shopping.
อื มผมเนี่ยเสียงปัญญา โอ้ยได้ สามสี่อะ
The meat is fine. I'll be back for more.
ขออี กรอบได้ไหม ไม่ได้อะอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ
Bye.
ให้ยายขายแล้วกันยายเขา โอ้โหเออมันต้องหันหน้าอย่างนี้สิมันถึงจะสวยป่ะ เออ
This is awesome furniture shopping made easy.
นี่ขายผ้าขายผ้า ยายไม่มีไฟเลยเหรอนี่ขายพรมจากเปอร์เซียเหรอยาย ใช่แล้วนี่สามีฉันเป็นคนเปอร์เซียนะมาจากทะเลทรายซาฮาราเลยแหละอ่าปั๊บเดี๋ยวก่อนผมเก็บขยะร้านร้านยายแป๊บ นี่ อ่าช่วยแป๊บ นี่มาครับผมค่อยๆขยับขยายตลาดเราไปนะอ่ะโอ้โหอะไรวะเนี่ย ขยะ เลอะเทอะไปหมดเลยพวกนี้ เฮ้ยกองลูกค้ากองลูกค้าไอ้หนุ่มคนนี้เปล่าฮะ แกแกใช่ไหมแกใช่ไหมที่แฝงตัวเข้ามาในตลาด โอเคครับผมมีแต่คนดี <laughs> หวาดระแวงไปหมดแล้วช่วงนี้ เอ้ยเนี่ย ผมไล่ออกกันได้ไหมแล้วจัดตลาดใหม่อ่ะ คือตลาดเขาจะเป็นแนวขวางแบบนี้ผมอยากให้เขาหันหน้ามาชนกันก็ได้หรือว่า
Thanks for stopping by.
เออ
Nice. Didn't expect to find vegetables here.
เราลอง ไล่ออกสักคนดีไหมเขาจะว่าเราไหม อืมต้องเก็บเงินก่อนอะเรื่องของเรื่อง
Hi,
อะเออ
everything going according to plan?
Perfect.
ถ้าเราไม่เก็บเงินเราจะได้นี่ปะวะ cancel contract อย่างนี้เหรอ อ๋อไม่เอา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 เดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บเงินก่อนค่อย cancel นะฮะเดี๋ยวเราไม่ได้ตังค์
Goodbye.
เอาชี้หน้าด่ากันอีกแล้วเหรอคุณทำอย่างนี้ไม่ได้นะป้าของคุณมันเน่าคุณรู้หรือเปล่า
Awesome. They've got fresh vegetables here.
เฮ้ยทำไมมัน ทำอย่างนี้มันไม่ซื่อสัตย์กับลูกค้าเลยนะ มันนอนได้ประมาณยี่สิบสามนาฬิกาครับผมตอนนี้เราก็เก็บขยะไปก่อนครับผมค่อยๆเก็บไป อ่ะปึ๊บ มาอีกแล้วอย่างนี้โชว์เลยฮะเดินกลางๆไม่ต้องมีใคร <coughs> หวดก่อน กองนี่ไง นี่ตาลุงคนนี้บอกเลยว่ามันจะมีคนไม่ซื่อเข้ามาในตลาดเรา หลังมันน่าจะมีการจ้างยามนะครับผมมาเฝ้าหน้าตลาดนะครับผมแล้วก็หวดหน้าแข้งทุกคนนะครับผมที่เข้ามาในตลาดนะฮะ <laughs> ใครหน้าแข้งแข็งนะครับผม คนนั้นคือ
Glad there's a furniture store
ผู้บริสุทธิ์ นะฮะ
Finally, a place to grab
here, so
เฮ้ย
veggies in the mall.
ไหนไหนไหน เออเฮ้ยเป็นตู้แบบนี้ก็เท่ดีนะ เอาชี้หน้าด่าแม่ค้าอีกแล้ว
See you around.
เออ เป็นไรกันครับผม
Cool.
อยู่กันดีๆไม่
You can get fresh meat here.
ได้เหรอฮะ ยี่สิบนาฬิกาเข้าไปเลยครับผมวันนี้
Back.
อ้าว
Meat is fine.
Take care.
ขอบคุณค่ะ
I'll be back for more.
โอ้นี่ครับผมนี่เป็นไง โอ้คนนี้เขาเลิศๆเลยนะเฮ้ยคนนี้สวยว่ะ
You can get fresh meat here.
เออไหนดูได้ เออโมเดลตัวนี้สวยว่ะ แม่ นี่ซื้อของไปเยอะเลยลุง อืมเดี๋ยวผมจะต้องทำการจัดตลาดใหม่ไม่ไม่สวยเลยเดี๋ยวกันนะต้องทำยังไงวะ มากองลูกค้าก่อนเลยฮะ อืมใครใครคือผู้โชคดีคุณ หรือว่าคุณ หรือว่าเธอ เป็นผู้บริสุทธิ์เยี่ยมมาก ปุ๊บเก็บขยะก่อน โชะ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  ไหนดูซิมีปะ เฮ้ยอ๋อร้านมันปิดแล้วนี่ใช่ไหมถ้าเดินกลับแบบเนี้ย เนี่ย ยี่สิบสองนาฬิกาเหรอ อ๋อมันปิดตอนยี่สิบสองนาฬิกาโอเคครับผมปุ๊บนอนหลับกันจ้า แล้วก็ไปเก็บค่าเช่า อ่าร้านยายแบบดีแล้วนะโอ
Hello, how's business going?
เคเก็บค่าเช่าก่อน
Bye.
ร้านยายตั้งได้ถูกต้องแล้วอย่าว่าแต่ว่าสองคนนี้ต้องไอ้นี่ก่อนนะครับ
Hi.
ผม
Everything going according to
ไม่ได้ครับผมไม่ได้ครับต้อง
Goodbye.
ต้องรอให้เขาขายของก่อนมันก็วันนี้เขาเขาจ่ายใครโหดหดคนไหนโอ้โห โหดกันเลย นะ เยี่ยมเยี่ยมโอ้โหชัก ดิ้งชักงอ
Thanks for stopping by.
ไหนดูหน้าลุงสิแม่ลุงก็แต่งตัวดีนะไม่น่าจะเป็น คนแบบนี้เลยอะ
Finally, a place to grab veggies in the mall.
โอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้นะครับผมก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกันถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้หรือว่าอยากให้เล่นต่อยังไงนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายหวดอีกทีได้ลุง อืม